นี่คือวิธีการสร้าง Passive Income นะคะ ด้วยเงินปันผลสำหรับคนใกล้เกษียณนะคะ ที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนให้ตั้งแต่ step แรกนะ เปิดพอร์ตและกอดเงินคุณไว้ให้แน่นนะ step ที่ 2 ลองเลือกแล้วก็ซื้อหุ้นปันผลดูนะ ยกตัวอย่างวันนี้คือหุ้นทิสโก้นะคะ step ที่ 3 คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่มันขึ้นเครื่องหมาย XD นะคะ และเงินที่มันจะโอนเข้าบัญชีคุณนะ พร้อมทั้งภาษีหักณที่จ่ายที่คุณโดนหักไว้ก่อนจริงไหมคะ แล้วก็ step ที่ 4 ขอคืนภาษีนะ ทั้งหมดนี้คือ 4 step ที่คุณจะต้องท่องไว้ให้มั่นนะคะ เพราะว่าคุณจะเกษียณไปกับมันนะ 5 ล้านบาท ถ้าคุณใช้เดือนละ 30,000 บาทเนาะ167 เดือนเงินคุณจะหมดแล้ว แต่ถ้าคุณเอาเงิน 5 ล้านบาทนี้นะคะ ไปซื้อหุ้นปันผล คุณจะสามารถสร้างกระแสเงินสดจากหุ้นปันผลนะคะ และขอคืนเครดิตภาษีพร้อมทั้งนะถ้าคุณเลือกดีๆนะหุ้นเหล่านี้จะส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานของเรานะคะ เป็นคนแก่ที่เกษียณสบายนะ แต่คำถามคือวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเงิน 5 ล้านบาทก้อนแรกจะมาแบบไหนนะคะ วันหนึ่งครับครูนะหุ้นทิสโก้ไม่มีปันผลเท่านี้แล้วเราจะทำยังไงครับครูนะ หรือวันที่เราจะเกษียณจริงๆอะครับครูนะหุ้นทิสโก้มันจะราคา 99 บาทอยู่หรือเปล่า หรือนะครูครับแล้วเราไม่ซื้อหุ้นทิสโก้ตัวเดียวได้ไหมครับเราซื้อหุ้นตัวไหนได้อีก เรากระจายความเสี่ยงไปยังหุ้นตัวไหนได้อีกบ้างไหมครับนะหรือมันมีอะไรที่มันต้องรู้มากกว่านี้ไหมครับครูนะคำถามมันจะเต็มไปหมดเลย 5 ล้านวันนี้ยังไม่เก็บเลยอะนะเกษียณไปจะเอาทุนที่ไหนไปซื้อหุ้นทิสโก้จริงไหมวันนี้เกษียณไปแล้วจะเอาทุนที่ไหนไปซื้อหุ้นปตทจริงไหมคะวันนี้ใครยังไม่มีเงิน 5 ล้านไม่เป็นไรไปเรียนซะนะแล้วคุณจะรู้ตัวเองว่าคุณจะสร้างพอร์ต 5 ล้านมายังไงเนาะไม่ใช่ 5 ด้วยนะพอร์ตที่ดีเนี่ยอยากสำราญกว่านี้สร้างสัก 10 ล้านดูนะคะ ลองไปดูนะคะว่าเราจะสร้างพอร์ตยังไงนะสร้างพอร์ตรวยด้วยกองทุนอย่างเซียนนะแล้วสุดท้ายคุณก็ไปเกษียณด้วยหุ้นปันผลนะคะ นอกเหนือจากหุ้นทิสโก้นะคุณควรที่จะต้องแบ่งพอร์ตการลงทุนนะไม่มีความจำเป็นเลยที่คุณต้องเอาเงิน 5 ล้านไปซื้อหุ้นทิสโก้ตัวเดียวนะไปซื้อกี่ตัวพอร์ตการลงทุนต้องกระจายยังไง การที่เราจะดูว่าหุ้นตัวไหนจะจ่ายปันผลให้เราได้ดีหรือไม่ดีแค่ไหนเนี่ยนะคะ มันต้องดู business model นะมันต้องดูรายละเอียดของหุ้นตัวนั้นๆเนาะดูนิสัยดูผู้ถือหุ้นนะครูก็จะเล่าให้ฟังหมดนะคะ ในคอร์สนี้นะคะรวยด้วยกองทุนอย่างเซียนและเกษียณด้วยหุ้นปันผลนะคะ ถ้าใครที่สนใจคอร์สครูทรายนะคะ สามารถทักลิงก์นะ LINE แอดนะมีไลน์เดียว